ส่วนใหญ่ที่คนที่เข้ามาในอาชีพนี้จะคิดอยู่เรื่องเดียวว่าเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้
ครับ
สร้างความเติบโตสร้างความมั่งคั่ง พอเขาเข้ามาเพราะเสน่ห์ที่มันยั่วยวนตรงนี้
อือฮึ
ถูกไหมนะพอเข้ามาที่ยั่วยวนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไม่ได้ตระหนักถึงจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ เห็นไหมถ้าใครก็ตามที่เข้ามาเพียงฉาบฉวยปุ๊บเนี่ย
อืม
พอเขาสร้างเสร็จปุ๊บเป็นไงครับเขาก็ทิ้งปัญหากับผู้บริโภคบริการหลังการขายก็ไม่ได้ดูแลเขา ถูกไหมห้องน้ำรั่วห้องน้ำซึมหลังคารั่วบ้านมีรอยแตกร้าวหรืออื่นๆเนี่ยก็ปล่อยปละละเลยขึ้นไปและอย่าลืมว่ามันหมายถึงเงินที่ลูกค้าเก็บมาทั้งชีวิตนะ
ครับ
เพื่อมาซื้อบ้านหลังหนึ่ง
อืม
และวันหนึ่งเขามีรู้สึกอย่างนี้ไปและมันหมายถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้มันกระทบต่อผู้ประกอบการรายอื่นๆไหมครับ
อือฮึ
อย่าไปซื้อเลยบ้านจัดสรรมันแย่เห็นไหมครับทั้งๆที่มันเป็นส่วนน้อย นะครับของผู้ประกอบการแต่มันหมายถึงผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเป็นแรงสวิง
ครับ
มายังคนที่อยู่ในธุรกิจนี้ทั้งหมดนั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองแล้วเนี่ยก็คือ หลายคนลืมไปถึงวิกฤตการณ์ของปี 40 หรือบางคนผู้ประกอบการรายใหม่เนี่ยที่มาทำธุรกิจรอบหลังเนี่ยไม่เจอธุรกิจปี
อือฮึ
40 เขาไม่ทราบถึงความฝืดเคือง นะครับเขาไม่ทราบถึงความลำบากเขาไม่ทราบถึงกลไกในการแก้ปัญหา เมื่อวันหนึ่งที่เขาจะต้องเจอวิกฤตชีวิตนะครับในเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินหรืออื่นๆเขามองข้ามตรงนั้นไปและทุกคนมองเพียงด้านเดียวว่าด้านที่เราได้เท่าไหร่ แต่เขาไม่เคยคิดว่าด้านที่เขาจะต้องเสียนี่เสียเท่าไหร่ และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นเรื่องที่น่ากลัวคืออะไรครับก็คือว่าตอนนี้คุณสร้างบ้านแล้วเนี่ยคุณคาบ้านคุณไม่ได้
อืม
คุณจะให้เสาโด่ขึ้นมาเนี่ยอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องรันต่อ พอรันต่อคือการก่อสร้างต่อปุ๊บเนี่ย พอคุณก่อสร้างต่อปุ๊บเนี่ยคุณไม่มีงบประมาณที่มา support คุณ มาสนับสนุนคุณ คุณก็เดินต่อไม่ได้ เห็นไหมครับมันก็จะปิดตัวคุณเองทั้งหมดเลย นะครับและวันหนึ่งข้างหน้าปุ๊บเนี่ยอย่าลืมนะครับว่า ตัวอย่างของการลงทุนภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคุณซื้อที่ดินไป1ก้อน นะครับนะเม็ดเงินมหาศาลละ
ครับ
คุณถมที่ดินไปอีก1ก้อน ยังเป็นศูนย์อยู่นะ
อือฮึ
ยังเป็นศูนย์อยู่เลย คุณยังสร้างบ้านไปอีก1ก้อนก็ยังเป็นศูนย์เพราะบ้านคุณยังไม่เสร็จ
อืม
เห็นไหมครับว่าเม็ดเงินมหาศาลไหมมันหมายถึงดอกเบี้ยภาระต่างๆที่คุณต้องจ่ายเท่าไหร่
ครับ
นะครับและถ้าคุณไม่เสร็จนะครับและวันหนึ่งข้างหน้าเป็นยังไง นะครับคุณก็ต้องแก้ปัญหาหนี้นี้ ถูกไหมครับนะทั้งเรื่องหนี้สินเรื่องคดีความนะครับหรือเรื่องอื่นๆที่มันจะเกิดขึ้นอีกมหาศาล แต่ฝากไว้ก็ตามว่าถ้าเราคิดว่าใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ในแวดวงของความเป็นนักธุรกิจแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงข้อนี้ นะครับว่า กติกฎหรือกติกาของการทำธุรกิจเนี่ย นะก็คือ ใครก็ตามนะครับที่ ที่พยายามคิดทั้งกระบวนการ นะครับแล้วก็นำพาธุรกิจไปสู่ความสำเร็จนะครับรางวัลความสำเร็จคุณก็รับไป แต่ใครที่พลาดก็ต้องรับรางวัลแห่งความล้มเหลวไป
ครับ
แต่รางวัลแห่งความล้มเหลวที่ผมอยากจะต่อก็คือว่าเราจะต้องมีสูตรหนึ่งนะครับในการดำรงอยู่ของการปรับตัวที่ดี ไม่งั้นคุณก็ต้องเป็นคนที่ล้มหายหรือหนีหายไปจากสังคมเลย ถูกไหมฮะเพียงเพราะว่าคุณล้มเหลวทางธุรกิจ เพราะถ้าคุณดำรงในการปรับตัวหรือคุณเข้าใจ ในหลักการของการดำเนินธุรกิจว่าถ้าคุณไม่ประสบความสำเร็จ นะครับหรือวันหนึ่งคุณล้มเหลวเนี่ยคุณจะพลิกขึ้นมาอย่างไง นั่นต่างหากคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของคนที่เข้ามาอยู่ในแวดวงการธุรกิจและวันนี้มันเริ่มมีสัญญาณบางตัวนะครับของ การชะลอตัวของธุรกิจเกิดขึ้นอยู่บ้าง
อืม
นะครับนะซึ่งวันนี้อาจจะไม่ได้กระทบมาถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โดยตรงแต่มันเริ่มกระทบมาจากธุรกิจของการส่งออก ถูกไหมครับค่าเงินบาทที่มีการแข็งตัวถูกไหมครับซึ่งวันหนึ่งในข้างหน้าเนี่ยถ้ามันลากยาวไปอย่างนี้ มันหมายถึงธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องด้วยมันอาจจะเริ่มมีผลกระทบไปบ้าง แต่ในสมัยก่อน <coughs> ธุรกิจแรกและธุรกิจเดียวที่มีผลกระทบทันทีคือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
อืม
ทันทีที่สถาบันการเงินถูกปิดไป นะครับในวันที่1กรกฎาคม2540ธุรกิจแรกที่มีผลกระทบคือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทันทีเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการหลายท่านไม่เคยเจอวิกฤตอย่างนี้เขาไม่รู้ว่าเขาต้องปรับตัวยังไง และเขาเดินหน้าตลอด วันนี้บางจังหวะของชีวิตเนี่ยเราก็ต้องผ่อนเกียร์บ้าง
อืม
ถูกไหมครับคุณอย่านึกว่าคุณเข้าเกียร์ speed ไปทุกครั้งแล้วคุณจะประสบความสำเร็จหรือบางครั้งคุณเร็วเกินคุณอาจจะแหกโค้งก็ได้นะครับเราก็ต้องคิดในมิติอย่างนี้บ้างเหมือนกันในเชิงการบริหารตรงนั้น
ถามเล่นๆได้ไหมครับที่เขาสร้างเนี่ยเขามีใช้เงินเย็นๆเงินส่วนตัวเขาไปสร้างไหมครับหรือว่าเป็นเงินกู้ทั้งหมดครับ
อ๋อ ผมกล้าพูดเลยว่า อาจจะมีบางโครงการน้อยโครงการนักที่ใช้เงินส่วนตัวทั้งหมด
อืม
นะครับแต่คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็จะใช้เงินกู้เพียงแต่ว่าจะใช้สัดส่วนเงินกู้ที่เท่าไหร่
อืม
นะครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะครับถ้าคุณกู้ในสัดส่วน1ต่อ1แต่ยกตัวอย่างเช่น100ล้านคุณกู้50ล้านเป็นเงินลงทุนคุณ50ล้าน
อืม
อย่างนี้ความเสี่ยงคุณก็ต่ำแต่ถ้าคุณกู้80ล้านนะครับต่อ40ล้านหรือ100ล้านต่อ50ล้านอย่างเงี้ย2ต่อ1เงี้ยก็เสี่ยงสูงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าวันนี้แบงก์เองเนี่ยก็เข้มแข็งพอ
อืม อืม
นะครับแบงก์ก็ไม่ได้ปล่อยแบบ มั่วๆนะแบงก์ก็มีหลักการในการตรวจวินิจฉัยในการวิเคราะห์ลูกค้าวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของการเหมือนกันเพราะวันนี้อยากจะบอกว่าสิ่งที่เราคิดว่ายังเป็นสัญญาณที่มีความสบายใจ และเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะก็คือความเข้มแข็งของสถาบันการเงิน
อืม
และการตรวจสอบระบบเครดิตบูโรของสถาบันการเงินตรงนี้คือความเข้มแข็ง ในภาคการสถาบันการเงินที่เราเชื่อว่านะโอกาสที่จะเกิดความล้มเหลว ที่มันเหมือนปี 40 นั้นยากเพราะในปี 40 นั้นเนี่ยครับสิ่งที่ล้มก่อนคือภาคสถาบันการเงิน ภาคสถาบันการเงินเหมือนต้นน้ำที่ล้มเนี่ยมันกระทบไปยังกลางน้ำและปลายน้ำแน่นอน
อืม
แต่วันนี้ถ้าแบงก์ในฐานะต้นน้ำยังเข้มแข็ง นะครับอาจจะเกิดการกระทบในบางธุรกิจ หรือนะครับบางองค์กรที่ ยกตัวอย่างเช่นเขาไม่ประสบความสำเร็จทางการตลาด เขาขายไม่ได้เขาจะไม่มีเงินมา flow ในกิจการ
อืม
ถูกไหมครับและแบงก์ก็มีความรู้สึกว่าโครงการนี้ไม่ดีแบงก์ก็เริ่มที่จะชะลอในการปล่อยสินเชื่ออย่างนี้กระทบ
อืม
ถูกไหมครับแต่ถ้ามันยัง flow ไปได้เนี่ยครับแบงก์ทุกแบงก์ อย่าลืมนะครับแบงก์ทำธุรกรรมทางการเงิน
อืม
สิ่งที่แบงก์ต้องการคือดอกเบี้ย
อืม
แบงก์ไม่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ
ถูกไหมครับเพราะพอเราเข้าใจโครงสร้างของแบงก์ปุ๊บเนี่ย โครงการไหนก็ตามที่ work แบงก์ยินดีอยู่แล้ว
อืม
เพราะแบงก์ก็บอกว่าแบงก์เขาค้างเงินเขาก็ได้ดอกเบี้ยมาเป็นผลตอบแทน
อืม
ถูกไหมแต่ถามว่าแบงก์ต้องการยึดธุรกิจแล้วมาบริหารเขาไม่ใช่ธุรกิจเขาไม่ใช่ทางของเขา
ครับ อืม
มันแบงก์ก็เลยจะพยายามวิเคราะห์ลูกค้าว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าใช่แบงก์ก็ยินดีปล่อยแต่ไม่ใช่แบงก์ก็ต้องพยายามชะลอ
อืม อืม
ถูกไหมครับเพราะวันนี้ผู้ประกอบการเองเนี่ย พึงตระหนักรู้ นะครับและต้องเข้าใจในเรื่องของการดำเนินธุรกิจอย่างถ่องแท้นิดหนึ่ง ถ้าเกิดคุณพลาดปุ๊บเนี่ยวันหนึ่งใครก็ช่วยคุณไม่ได้นะ
อืม
เพราะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันไม่ได้พูดถึงการเป็นหนี้10 ล้าน20 ล้านแต่มันการพูดถึงการเป็นหนี้ระดับ100 ล้านหรือพันล้าน นะครับถ้าเกิดคุณเฟลไปหนึ่งโครงการปุ๊บเนี่ยนะครับอย่างกรณียกตัวอย่างเช่น เกิดเรามีหลายโปรเจกต์นะครับหรือ2มาปุ๊บเนี่ยคุณมีแต่ละก้อนขึ้นมาเนี่ยเอาไม่ต้องมากนะครับตั้งแต่การซื้อที่การถมดินการก่อสร้างอย่างลพบุรีราเมศเราเนี่ยนะเราซื้อที่มา80 กว่าล้าน
อืม
นะถมที่ไป50 กว่าล้าน เอาไม่ต้องมากเอาสร้างมาแค่30 หลังพอนะเอาหลังละ 3-4 ล้านพอตั้งอีก90 ล้าน200 กว่าล้านยังไม่ทำอะไรเลย แค่ขำๆเรื่องหนึ่งของตรงเนี้ยแค่หนึ่งแปลงเป็นตุ๊กตาเล่นๆให้ฟังว่า200
อืม
กว่าล้านเนี่ยคุณยังโอนบ้านอะไรไม่ได้เลย และนับภาษาอะไรกับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณมีหลายโครงการและโครงการใหญ่ๆเป็นไงบ้าง
อืม
แต่ถ้าเช่นเดียวกันว่าลองคิดดูว่าไอ้เงิน80 ล้าน100 ล้านเนี่ยถ้าเราไปทำธุรกิจอื่นเป็นไงครับโอ้โห
อืม
มากมายก่ายกองเลย
ครับ
ถูกไหมครับไม่ต้องไปอะไรเลยแต่เนี่ยผมถึงบอกว่ามันคือความน่ากลัวของคนที่อยู่ในธุรกิจนี้ถ้าเราไม่เข้าใจโครงสร้างมันเราตามเกมการเงินคือวันนี้ในการบริหารงานนะครับผมก็อยากจะถือโอกาสเล่าฟังว่าเราไม่ใช่บริหารงานอย่างเดียว แต่เราต้องบริหารคน บริหารเงิน บริหารเวลา เห็นไหมองค์กรที่ใหญ่ๆนะครับไม่ใช่แค่มองแค่คนกับงานนะแต่การเงินก็คือการบริหารด้วย ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ดูนะครับคุณโอนบ้านเร็วไปอีก30หลัง นะครับหลัง4ล้านคุณประหยัดไป120ล้าน110ล้านช่วยลดต้นทุนดอกเบี้ยคุณไปเท่าไหร่ เห็นไหมครับเงินเข้ามาโฟลว์กิจการเงินเข้ามาลดต้นทุนโครงสร้างทางการเงินอีกมหาศาลเลย เห็นไหมเพราะนี่มันเป็นเรื่องตรงนี้แล้วเรื่องเวลาต่ออย่างที่เราทำ precast เนี่ยถ้าเราสามารถตอบโจทย์ได้ว่า4เดือนเราสร้างบ้านเสร็จ
อืม
มันหมายถึงปีเราได้3รอบละ
อืม
เห็นไหมครับนั่นก็คือการเพราะวันนี้มิติของการบริหารไม่ใช่แค่คนกับงานแล้ว แต่เป็นมิติที่เราจะต้องมองไปทุกๆเรื่องพร้อมกัน เนี่ยนี่คือสาระสำคัญเหมือนกันเพราะอย่างนี้เราอยู่ในวงการสื่อเห็นไหมเราต้องเป็นไงครับ real time เกาะติดทุกสถานการณ์ด้วยซ้ำไปฉับไวไม่งั้นเราแข่งขันกับคนอื่นไม่ได้
อืม
เช่นเดียวกันวันนี้มิติวันนี้มันต้องถูกขับเคลื่อนไปเชิงนี้ตลอดเวลา